นะเจ้าสามารถผลิตขยายใช้เองได้ในครัวเรือนเราเลย
ครับเก่งครับเออ ครับ
วิธีการผลิตขยายนี่ไม่ยากเลยนะเจ้าเราสามารถทำได้เองเลยนะคะ วิธีการมันจะแบบมีแบบซับซ้อนเนาะใช้อุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องจะมาแนะนำนะคะ
ตัวเดียวอะ
โดยประโยชน์ของเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยหนึ่งก็คือ
วันนี้ผม เอ่อรักษาการเกษตรจังหวัดผมต้องมาฟังเอ่อวิทยากรระดับประเทศ
ลดกิจกรรมของเชื้อโรคลดกิจกรรมจะได้หมายถึงว่ามันสามารถไปยับยั้งบ่ให้เกิดโรคกับพืชของเราได้เนาะ
โอ้ทำไปแล้วนี่ ได้ไปทำนั่นหลายอย่างอยู่ ได้ไปทำไอ้ยูทูบ
สองก็คือเพิ่มความต้านทานของโรคเออเพิ่มความต้านทานโรคนะเจ้าทำให้ต้นพืชเนี่ยเปิ้นเปิ้นเขาเนี่ยมันจะกระตุ้นเนาะกระตุ้นความต้านทานของพืชทำให้พืชแข็งแรงต้านทานต่อการเข้าทำลายของโรคได้นะเจ้า สามก็คือลดปริมาณเชื้อ อย่างเวลาที่ในแปลงของเราอ่ะเกิดโรคแล้ว
น้องน้องเองเขาก็ได้มีเวทีแบบนี้ก่อน เราสลับกันครับ
เราเอาเจื้อเนี่ยไปฉีดพ่น
ก็เป็นโอกาสให้ ครับ
ก็สามารถยับยั้งบ่ให้มันแพร่ระบาดได้นะคะแล้วก็ข้อสี่ก็คือเพิ่มการเจริญเติบโต
ที่ว่า สมควรจะไปนอนที่ลาวโอ้ไม่ใช่กวินไอ้พม่ามาเขาไปไหนไปไม่สาย
หรือเพิ่มผลผลิต เชื้อราตัวนี้นะเจ้านอกจากจะไปยับยั้งเชื้อตัว
ใครอ่ะ
อาจารย์เนี่ยไปไหนไม่สาย
บดีละ ยังเสริมสร้างให้ ผลผลิตต้น
ติดพม่าหมดแล้วนะ ควรไม่
ต้นพืชเราเนี่ย
ต้องจากลาวเสร็จไปพม่าอีก
แข็งแรงแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดกขึ้นตัว อ่า หันกอกประโยชน์ของมันหลายด้านแต่แน่เลยนะคะ
เงินยังเหลืออีกหลายแสนเลยท่านรอง
ฮะ
เงินยังเหลืออีกหลายแสนเลยนะ
อ่า สารชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มานะเจ้ามันจะมีหลายลักษณะนะเจ้ามีทั้งเป็นแบบผงเนาะแล้วก็อ่า
วันนั้นอ่ะวันนั้นที่ผมไปไปตาวนะผม ยังไม่แล้วใจอยากจะไปลุกไปพอเย็นผมก็ขับรถไปจะไปขึ้นเนาะ
หัวเชื้อชนิดผงแล้วก็แล้วก็หัวเชื้อที่เปิ้นขยายในเมล็ดข้าวฟ่างนะเจ้าวันนี้น้องเอามา
รถเต็ม วันที่สองก็วันที่สองคงไม่คนละไปสามโมงรถเต็มเลยไม่เอาแล้วไม่มีเวลาเข้าคืนเดียว
ตัวอย่างเป็นหัวเชื้อในเมล็ดข้าวฟ่าง โดยเราจะเอาหัวเชื้อเนี่ย
เอารถป่าขึ้นรถไปดูไปแล้วก็ขี่รถกลับอ่ะ
ไปสำหรับขยาย
เราไปไป
ไปลาวอ่ะเวียง
เนาะเพาะ
ไปขึ้น
จันทน์อ่ะ
ขยาย
ไปวันไหน
เอาไว้ใช้ในนาข้าวของเรานะเจ้า
ก็ วันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ
อืม แล้วไปอยู่กี่วัน
คืนเดียวกลับ
โดยหัวเชื้อ ชนิดผงเนี่ยดูตามสไลด์นะคะมันจะเป็นขวดน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เออมันมันก็ดีนะถ้าถ้ามันกิน อาหารธรรมชาติมันดี
มีลักษ